ขนไม้ไอ้ไม้ไผ่มา ไว้ตรงสวนผักนี่นะคะ จาก จากแถวบ้านแถวบ้านเราก็จะโล่งขึ้นนะ มาไว้ตรงนี้ ไว้ทำพวกค้างผักพวกอะไรอย่างงี้นะเพราะปีนี้เราจะปลูกตรงนี้ค่ะ
วันนี้ก็ทำงานสวนนะคะ งานสวนวันหยุดลุงก็นี่ค่ะ พากันขนไม้ไผ่นะคะ ที่เคยใช้แบบสองสามปีที่แล้ว จากตรงสวนผักข้างถนนบ้าง จากข้างบ้านบ้าง ปีนี้เราจะ ปลูกผักแค่ตรงนี้นะคะ ปลูกผักไทยอะนะคะ
ねえ、うーちゃん。
อืม ก็ ที่อื่นก็เลิกปลูกแล้วค่ะ
ดอกไวโอเลตสีม่วง อ่อนนะคะติมิริสีม่วงอ่อน ตอนนี้เราจะไปปลูกเอ่อ มันฝรั่งนะคะ ที่ข้างถนนสวนผักข้างถนนนะคะ ตรงนี้จะปลูกผักชีนะคะ ผักชี ปีที่แล้วปลูก ตรงเนี้ยงามๆนะ ดินมันแบบว่าดินแดงๆแห้งๆแล้วมันเป็นแบบ ที่แบบ ข้างถนนนะนะ แต่ปลูกแล้วได้ผลดีมากเลย ได้เก็บเม็ดด้วย ได้เก็บเม็ดไว้ปลูกแบบเยอะมากเลยต้นเดียว ก็เลยว่ากะจะปลูกตรงนี้อีก แล้วก็ปลูกเอาเม็ดกันเพื่อน ปลูกเอาเม็ด แล้วก็ปลูกกิน เพราะว่าปลูกกินปลูกไปแล้ว ปลูกข้างบ้านเนาะ ตรงนี้จะปลูกเอาเม็ด ปลูกตรงนี้แหละ ไอ้ต้นนี้ก็ อันนี้เราก็จะถอน แต่ว่าอันนี้เราไปกินได้นะคะ กินได้ เนี่ยต้นอ่อนไปกินได้ แต่ว่าบางต้นมันก็เราหักไปแล้วเราก็ทิ้งก็ อันนี้กิน กิน กินเดี๋ยว ไว้ในบ้านนะคะ ถอนออกเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ได้ผักไปกินนี่ เด็ดออกละหนึ่งกำ นะคะ นั่นนี่เจริญ นี่ลุงก็ไปจับนะ
ほら。
โอ้ได้นี่มา
ピカピカ。これでできるな。トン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 。
ขณะที่รอลุงแล้วก็มาดูผัก สลัดอีก ยังนะคะยังรออีกนิดนึง นี่ก็ได้อยู่แต่รอกัน นี่ลูกมันนะลูกมันนะคะแม่ ลูกมันเดี๋ยว ขุดไป ปลูกต่อ ก็นี่ค่ะพลาสรื้อพลาสติกยังไม่หมดนะคะก็ต้องรื้อออกตอนแรกรื้อออกไม่หมดเพราะว่า นึกว่าผักชีใบเลื่อยเนี่ย ผักชีมันจะออกมานะคะแต่ว่ามันไม่ออก ก็เลยรื้อออกแล้วก็เดี๋ยวจะให้ลุงมา ไถดินให้นะคะตรงนี้กันจะปลูกแตงโมนะคะผักไทยพวกมีค้างมีอะไรจะไม่ปลูกตรงนี้แล้วเพราะว่าลมแรงมากเลยนะคะ พอรื้อเสร็จก็มาปลูกนี่นะคะ ปลูกมันฝรั่งกันค่ะวันนี้ ก็เตรียมปลูกประมาณหนึ่งแปลง แต่ว่า
เอาด้านที่มันติด
มีเมล็ดพันธุ์เยอะมากเนี่ย วิธีปลูกก็นี่ค่ะ
ก็ลงไป
เอ่อเอาตาคว่ำนะ
ก็ให้ห่าง สามสิบเซน
คว่ำลงแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นมันฝรั่งที่เราตัด ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ตากไว้ประมาณสามวัน สี่ห้าวันนะคะ พอดีไม่มีเวลาปลูกก็เลยเพิ่งมาปลูกค่ะ นี่ก็ระยะห่างประมาณสามสิบ เซนนะคะ อันนี้ก็ปลูกตามวิถีของพวกเราเองนะคะ ก็วางวางไปทำร่องลง ลึกประมาณยี่สิบเซนนะคะ อย่างที่เห็นในวิดีโอค่ะ แล้วก็วางวางไป เสร็จแล้วก็จะโรยปุ๋ยนะคะ ตรงช่องว่างนะคะ โรยปุ๋ยโรยปูนขาวไปนะคะ ดอกผักกาดก็ยังมีอยู่นะคะ นี่ค่ะ ลุงโรยปูน โอ้ยไม่ใช่ โรยปุ๋ยนะคะ โรยปุ๋ย ไป ตรงกลางแล้วนะคะ วิธีปลูกของเราก็เป็นวิธีแบบของพวกเราเองนะคะ อาจจะแปลกแตกต่างไป นิดนึงก็แล้วแต่คนเนาะว่าจะปลูกแบบไหนเนาะ นี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยก็ ใช้จอบค่ะ ใช้จอบ กลบดินนะคะ กลบดิน เสร็จแล้วพอเขางอกมา แล้วเขาเริ่มออกดอกเนี่ยค่ะ เราก็จะเริ่มพูน พูนดินข้างๆ ยกสูงให้เขามีหัวนะคะ พูนเป็นแบบว่ายกขึ้นอ่ะ เหมือนปลูกมันนะคะ ให้พวกพืชตระกูลหัวก็จะประมาณนั้นเนาะ ประมาณสามเดือนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้เราก็ปลูกเสร็จแล้วค่ะ
มาซื้อน้ำมันก๊าซนะคะ แต่ว่ากลับแล้ว ที่ปั๊ม เติมน้ำมันก๊าซเดี๋ยวให้ดูวิวสวยๆนะคะ นี่วิวสวยๆ
ワンリッターひゃくろくじゅうごえんだわ。ジェーはひゃくごじゅうごえんだ。じゅうえん高いわ。